อันนี้เป็นชื่อเป็นบทความที่เห็นมาจากใน Twitter นะครับ ก็เลยมาฝากกันเขียนโดยคุณเวนดี้ซูซูกินะครับ ชื่อเรื่องว่า Six Exercise to Build Resilience and Mental Strength นะครับ ก็คือเราต้อง มีกิจกรรมอะไร 6 อย่างที่เราควรจะฝึกเป็นประจำเพื่อ สร้าง Resilience แล้วก็ความแข็งแกร่งทางด้าน อารมณ์และความรู้สึกนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ ให้ visualize positive outcome ก็คือให้ฝึก คิดเป็นภาพที่เป็นภาพเชิงบวก ให้เราว่าเรื่องนี้มันจะเกิดผลดีกับเราเป็นยังไงได้บ้าง แล้วให้นึกถึงให้ visualize มันก็คือให้นึกให้มันเป็นภาพออกมาให้ได้ นะครับ คือ บางทีมันมีเราอยากได้อะไรหรือเราบางทีอยากจะทำอะไรหรือว่า มันมีบางเรื่องที่เราไม่แน่ใจที่กำลังเข้ามาในชีวิตเราเนาะ เราต้อง ฝึกคิดให้ได้ว่าถ้าเกิดเรื่องนี้มันออกผลมาในทางที่ดีหรือทางที่เราอยากจะให้มันเป็นเนี่ย ภาพมันจะเป็นยังไงเราจะได้อะไรเราจะเป็นอย่างไรนะครับเนี่ยเขาบอกให้ฝึกเรื่องนี้ไว้ให้ได้เพราะว่าการ visualize ภาพเนี่ย มันจะทำให้ เหมือนกับสิ่งนั้นน่ะเหมือนกับเราจะดึงดูดให้เรื่องนั้นน่ะ เกิดขึ้นจริงได้มากขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่บทความนี้บอกก็คือว่า พยายามฝึกในสิ่งที่ optimistic ให้มากที่สุดคือให้แบบเป็นผลดีให้มากยิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี อย่าฝึกให้แบบว่าถ้ามันก็โอเคก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเขาบอกว่ามันยังเป็นการฝึกที่ไม่มากพอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พยายาม keyword ของข้อนี้คือ best possible outcome ก็คือ สิ่งที่ดีสุดที่เราจะได้มากับเรื่องนั้นคืออะไรนะครับ ข้อ2คือ turn anxiety into progress ก็คือ เปลี่ยนความกังวลให้เป็น ขั้นตอนของการทำงานเพื่อลดความกังวลนั้นนะครับก็คือเวลาเราเจอปัญหาหรือเรื่องที่เราไม่สบายใจปุ๊บเนี่ย ก็บอกเลยว่าให้เรา มองปัญหานี้แล้วแตกออกเป็น ข้อย่อยแล้วดูว่ามีอะไรต้องทำบ้างนะครับหรือว่าให้เปลี่ยนมุมมองกับปัญหาใหม่นะครับคือเรื่องนี้ถ้าเราเปลี่ยนวิธีมองเปลี่ยนวิธีคิดกับมันเปลี่ยนวิธีการตั้งคำถามกับคำถามนี้เนี่ย มันจะช่วยลดความกังวลของเราได้นะครับแล้วพอ เราเปลี่ยนมุมมองใหม่ปุ๊บเนี่ย มันจะช่วยให้เราตัดสินใจกับเรื่องเหล่านั้นได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ข้อ3 try something new ก็คือ ให้ลองทำหรือคิดในสิ่งที่ตัวเราเองไม่เคยทำสิ่งนั้นมาก่อนนะครับ เพราะว่าการได้ลองทำสิ่งใหม่เนี่ยมันจะเป็นการพาเราไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆนะเปลี่ยนมุมมองของเราช่วยให้เราเห็นอะไรในแง่มุมที่แตกต่างและสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือมันจะค่อยๆค่อยๆพาเราออกจากคอมฟอร์ทโซนที่เราอยู่เป็นประจำนะครับคือการที่เรานั่งแช่อยู่ที่เดิมหรือว่า ไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงตัวเองหรือไม่มีอินพุตใหม่เข้ามาเนี่ยมันทำให้วิธีการมองการคิดการแก้ปัญหาเนี่ยมันก็จะใช้วิธีการเดิมๆเมื่อคุณใช้วิธีการเดิมคุณก็จะได้ผลเดิมนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะไม่ค่อย มีความเปลี่ยนแปลงตัวเองเท่าไหร่ ข้อ 4 เขาบอก reach out ครับ ก็คือ ให้หา เขาเรียกว่าไงนะ เอาตัวเองไปอยู่กับเพื่อนกับครอบครัวนะครับ แล้วก็ อยู่ท่ามกลางคนที่เขาห่วงใยเราอย่างจริงใจนะครับ เพราะคนเราเป็นเรื่องปกติมาก ถ้าเราจะต้องการหรือได้รับความช่วยเหลือจากใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเก็บตัว อย่าคิดว่าปัญหาเป็นของเราคนเดียว อย่าแบกโลกไว้ แล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่มีใครช่วยเราได้นะครับ เพราะคนที่เรารักและคนที่รักเราห่วงใยเราเนี่ยเขาจะช่วยทำให้เรามีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ผ่าน ปัญหาผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับ ข้อ 5 เขาบอกว่า reactive positive self tweeting ก็คือ <coughs> บางทีเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้อง บอกเรื่องราวเหล่านี้กับสังคมโลกให้รู้นะว่าวันนี้เราจะทำอะไรเรามีเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยบางทีคุยกับตัวเองมากๆนะครับ แล้วก็ย้ำเตือนตัวเองบ่อยๆก็เป็นสิ่งที่ มากพอแล้ว เพราะบางครั้งเนี่ยเราเผลอนะบางทีไปตั้งจุดมุ่งหมายไปตั้งเป้าหมายเพื่อที่จะ impress คนอื่น หรือว่าสร้างความประทับใจให้กับคนอื่น ซึ่งลึกๆแล้วเราอาจจะไม่ได้ต้องการสิ่งนั้น จริงๆก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ self tweeting เนี่ยคือการคุยกับตัวเองบ่อยๆ หรือว่าบางทีก็ทบทวนกับเรื่องที่ตัวเองอยากจะได้จริงๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนะครับ และเรื่องสุดท้ายก็คือ immerse yourself in nature ก็คือเอาตัวเองออกไปอยู่กับธรรมชาติบ้างนะครับ ไปอยู่กับสถานที่เงียบๆ ไปอยู่ในสวนนะครับ ไปอยู่กับอะไรเขียวๆนะ แล้วก็หายใจลึกๆนะครับ นั่งเงียบๆ แล้วก็มองไปไกลๆ เพื่อ จะได้พักผ่อนอิริยาบถพักกายพักใจพักสมองบ้างนะครับ นี่ก็เป็น 6 วิธีการที่เราควรจะทำบ่อยๆ แล้วก็ฝึกทำด้วยนะ ฝึกทดลองทำเพื่อสร้าง resilience แล้วก็ mental strength ให้กับตัวเองครับเอามาฝากกัน 7:30 วันนี้สั้นๆ